สวัสดีค่ะพี่น้อง พอดีฝนตกเดี๋ยวเขาเห็นเขาบอกว่าปลาช่อนปลาหมอมันขึ้นนะคะ มันขึ้นจากบ่อ เดี๋ยวจะพาพี่น้องไปดูก่อน ชุ่มชื่นเลยตกมาค่ะพี่ๆ วันนี้คนงานที่ทำกำแพงบ้านลุงค่ะที่ลุง วันนี้หยุดฝนตก ทำต่อไม่ได้ อันนี้คือต้นอ้อยนะคะพี่ๆ อ้อยที่เขาใช้ทำยา เนี่ยผักที่ปลูกไว้ตรงนี้หน้ากะเพราเนี่ยโรยไว้ตรงนี้พี่ๆ เนี่ย เดี๋ยวก็คงขึ้น จริงๆพี่ๆ ถ้าตำลึงข้างรั้วมันจะงามมากเลยนะคะเนี่ย พอดีแฟนเขาจ้างปู่ มาดึงออกเพราะว่าเขาจะกั้นกำแพงเลยค่ะ กั้นรั้วกั้นอะไรเนี่ย ตกหนักแบบนี้ปลาที่บ่อก็ขึ้น บ่อยังสกปรกยังรกอยู่ค่ะ นั่นพี่ๆผักบุ้งงามงามจะบอกให้ ฝั่งทางนู้นอะ ฝั่งที่พายเรือไม่ได้จะงามมากเลย มะม่วงก็งามพี่ๆเนี่ย กำลังผลิใบน่ะ มะม่วงโซนนี้จะลงมะม่วงเขียวเสวยค่ะ เนี่ยถ้าตกหนักปลาหมอก็จะขึ้นเนี่ยขึ้นตรงเนี้ย พาพี่ๆชมแค่นี้ก่อนนะคะพอดีฝนมันตก มันยังตกอยู่ สวัสดีค่ะ